ตะไคร้ พริกสด ใบมะกรูด
อ่า
กระเทียม
กระเทียมหอม
หอมแดง
หอมแดง
ต้มแซ่บหมูสูตร
สูตรยโสธร
ยโสธรเดี๋ยวติดตามมาดูครับ
ใส่กะปิด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวติดตามมาดูโอ้เด็ดแน่เด็ดเด็ดเด็ดแน่นอนวันนี้สดน้ำมันร้อนเออ นี่นะนี่ นี่ก็เป็นกระเทียมนะครับ
กระเทียมแกะแกะกาบออก
โอ้โห
กระเทียมแกะเปลือก เราไม่ต้องไปสับอะไรเยอะนะครับ ใส่เป็นเม็ดนี้เลย
อืม
มันชอบเผ็ดเหลือหน่อยนึงใส่ให้หมดเลย
อืม
ใส่เป็นลูกลูกโดดไปนะ
ลูกโดดลูกโดดซีดซีดเลยนะเมนูนี้บอกว่าเด็ดจริง
ใส่
ต้มแซ่บหมูนะ
แซ่บ
ต้มแซ่บกระดูกหมูอืม
ถ้าถ้าซุปซุปหางวัวเขาจะ
โอ้ย
เขาจะหั่นแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
จะหั่นแบบนี้ก็ได้
อันนี้หั่นไม่โรยได้ไหมหั่นไม่โรยดีกว่า
ใช่หั่นแบบนี้
หั่นไม่โรยท็อปปิ้งเป็นท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
เออไปใส่ไปพร้อมกันกับ
เลยหั่นซี่
เออ
หั่นซี่ ครับปึ๊บ
ใส่ก็ใส่ลงไปในหม้อนะครับ
เกลือเกลือ
แล้วก็
เกลือมาจากสำเภา
เกลือเกลือ
เกลือมีไอโอดีน
อืม
ไอโอดีนใส่ไป บ้านเราจะมีติดชูรสนิดหนึ่ง
ขาดไม่ได้นะครับ
อันนี้นะชูรส
ใส่น้อยแซ่บน้อย
อ่า มีชูรสมีกะปิด้วยนะ
โอ้นี่ตัวเด็ดเลยนะครับนี่
ตัวเด็ดใส่กะปิ มันเอาช้อน จะมีหอมกลิ่นกุ้งกะปิ
อืม
อ่ามีสูตรเดียวก็ตรง คนอก็ได้นะครับคนอ คนอก็จะเพิ่มรสชาติ
กะปินะครับ ขาดไม่ได้
แต่สมัยก่อน ใส่น้ำปลาอะไรให้เรียบร้อย
อ๋อนี่จะใส่น้ำปลาเลยนะครับเนี่ย
อืมน้ำปลาไปเลย อ่ะเพิ่มนะ ขาไม่มีเดี๋ยวมันจืด ใส่ขาไป
โอ้ขาไม่ขาไม่ใส่นะเดี๋ยวจืดนะครับก็เดี๋ยวเติมน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวปิดฝาไว้แล้วเดี๋ยวรอเดือดแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน
เอาเดือดใส่หมู อ่าปิดฝา เดี๋ยวเราเลือกเป็นซี่โครงหมู โครงหมู หมูสามชั้นก็ก็อร่อยใช้ได้
ต้มแซ่บ กระดูกหมู
อืม
สไตล์นครป่านะครับ
พันฝา
เมนูนี้กับข้าวก็ดี
พร้อมเครื่อง
กับข้าวก็ได้นะครับ กับแกล้มก็น่าจะ
หรือจะมีมะนาวนะมะนาวใส่เป็นลูกก็ได้
ก็เด็ด
เป็นน้ำอันนี้ก็ได้
โอเคครับเตรียมพร้อมก่อน นะ นะจิบจิบจิบชานิดนึงจิบชาครับน้ำชา
อ๋อ
จิบน้ำชาก่อนครับพ่อครัว นะนี่ครับ
น้ำชาจะเป็นตัวนี้
น้ำชาครับน้ำชา ก็สวยงามนะครับนี่เป็น พ่อครัวครับไป โอ้โห ไม่อร่อยให้มันรู้ไปนะครับวันนี้บอกเลย ไม่อร่อยให้รู้ไป โอเคครับเดี๋ยวน้ำเดือดมาเจอกัน
เดือดปุดๆเลยนะครับร้อยองศา ใส่หมู กระดูกหมูชิ้นอด้
โอ
น้ำกระจุย
แซ่บจริงแซ่บจริง
มะนาวบีบไปต้นเรื่องก่อน
มะนาวนะ
พริกสด อันนี้ไว้พรุ่งนี้
อ่ะ เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวน้ำค่อยเติมทีหลังน้ำจะหมดเร็วนะ
อืม อืม
ต้องเติมน้ำอีกไหมเนี่ย
อืม
น้ำน้อยอ่ะ ชีโรยไปชีโรย มะนาวใส่ สำหรับคนชอบเปรี้ยวต้องเติมทีหลัง
อืม นัวๆรสชาตินัวๆแล้วก็เราก็มาเพิ่มข้างนอกแล้วนะใช่ไหม
นัวๆเพิ่มข้างนอก
อืม
คนเราชอบไม่เหมือนกัน เติมน้ำหน่อย ต้มโค้ง
ชื่อว่าเมนูอะไรนะ
เมนู ต้มกระดูกหมู สูตร
สไตล์นครป่า
สูตรนครป่า
เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับเป็นยังไงบ้าง
น้ำเมืองยศ
นี่ครับ ต้มแซ่บกระดูกหมู สูตรนครป่า
แต่ผักผัก
ชิมน้ำก่อน
ชิมเลย นี่ครับ
โอ้โห นี่ครับ โอ้โห